ด้านหน้าขยับมาครับ ขยับมาเป็นวงกลมนะครับผมเป็นครึ่งวงกลมครับครึ่งวงกลมอ่าทางนี้ขยับมานิดนึงครับ ขยับมานิดนึงครับ เอาทางนู้นขยับมานิดนึงครับครึ่งวงกลมครับผมใครนั่งได้นั่งก่อนนะครับนั่งแถวหน้านะครับให้เป็นครึ่งวงกลมครับแล้วด้านหลังสลับฟันปลากันนะครับผมจะได้มองเห็นหน้ากันครับ
อ่า อาจารย์ป้องไปไหนอาจารย์ป้อง
มันจะได้ไม่บังกันครับ
อาจารย์ป้องอาจารย์ดอน ดูดู สวัสดีครับ บ่ายนี้ คณะกรรมการของชมรมรวมช่างด้วยใจและครูฝึกสอนได้มาอยู่ที่ จังหวัดสงขลา ที่ศูนย์บอส เวอร์ทุสเซอร์วิสจังหวัดสงขลานะครับของอาจารย์ป้องที่ได้อนุเคราะห์ ในการให้สถานที่เปิดสัมมนา รวมช่างด้วยใจสัญจรโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม และเป็นศูนย์ เอ ซี เดลโก้ศูนย์ เป็น dealer ใหญ่นะครับที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ พร้อมกับ เป็นศูนย์ซ่อมเกียร์ออโต้ นี้เราจะให้คณะกรรมการแนะนำตัวแต่ละท่านนะครับ เกียร์ออโต้ก็คือจะมีอาจารย์เบนซ์อาจารย์ดอนอาจารย์ประภาสอาจารย์โดนัทขอโทษครับ แล้วก็อาจารย์ป้องอยู่ในทีมโมโต้และอาจารย์เด่นอาจารย์เด่นนั้นก็คือทุกคนรู้จักแล้ว มีอาจารย์ตีด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์วีรพัฒน์อาจารย์ออส วันนี้เรามาที่สงขลาเพื่อเปิดแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างช่างภาคใต้กับ ภาคกลางหรือ ภาคเหนือต่างๆเรามารวมตัวกันเพื่อแบ่งปันความรู้กันนะครับ พรุ่งนี้เรา วันที่สามสิบเราจะเริ่มต้นที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับเราจะเริ่มต้นแล้วก็ตามด้วยตารางที่คณะกรรมการจะประชุมกันเย็นนี้แล้วก็เปิดตัว อีกหนึ่งคันก็คือรถไททันคันนี้นะครับ ยกมาจากจังหวัดกระบี่ ซึ่งสตาร์ทไม่ติดแล้วเดี๋ยวทีมงานทั้งหมดเขาจะดูว่าคันนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่า เราต้องถามคณะกรรมการนะครับว่าครูฝึกสอนว่า จะจบหรือไม่จบ เอาท่านแรกเลยนะครับอาจารย์ป้องแนะนำตัวเองด้วยครับ
อ่ะ สวัสดีครับผมช่างป้องครับ ก็อยู่ที่ Versus Boss Car Service ครับ ครับ วันนี้ก็ทีมอาจารย์ในชมรมรวมช่างด้วยใจครับ ให้เกียรติมาอ่าจัด อบรมช่างครับ แล้วก็โครงการลดควันดำครับ ครับ
แล้วที่นี่เป็นศูนย์ เอ ซี เดลโก้ เป็นเป็น dealer ใหญ่นะครับ
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
พร้อมกับเปิดซ่อมเกียร์ออโต้
ซ่อมเกียร์ออโต้ใช่ครับ
ออโต้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ครับ
นะครับ ทำเนี่ย นอนหลับตื่นขึ้นมาเห็นแต่เกียร์ออโต้ใช่ไหม
อ่า
<laughs> ก่อนนอนก็เห็นแต่เกียร์ออโต้
ครับอาจารย์
อ้าว ครับท่านที่สองครับ ก็เป็นทีมที่จะจัดการรถไททันคันนี้นะครับถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวก็ให้ปรับเชิญจันดอนครับ
ครับผม
เปิดหน้าหน่อยครับ
ครับ เพราะว่าอ่า ผมช่างดอนปักช่องนะครับ วันนี้ก็ จะ มาในงานของ อ่าเวอร์ซูสบอสที่สงขลานะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูรถไททันคันนี้ครับ ก็ของ เอฟ ซี เรามาจากกระบี่นะครับ ก็ มีปัญหาเรื่องการสตาร์ทไม่ติด ก็ทำมาหลายที่นะครับ แต่ว่า บางอย่าง บางช่าง เขาก็ต้องการให้ให้จบเหมือนกันแต่ว่าบางที
ครับ
หาไม่เจอหรือว่าเวลาน้อย
อืม ครับ
อ่ายังไม่สามารถนั้น อย่างวันนี้เรากำลังดูดไฟล์ที่จะทำดูดูว่ามันเป็นยังไง
ครับ
แต่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะจบไม่จบขอ
อ่า จะจบไม่จบไม่เป็นไร
อ่าขอ test ดูก่อนว่ามันเป็นอะไรนั่นเองอ่าอย่างนี้ขอยกให้กับอาจารย์หลิมดูต่อครับ
<laughs> ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นใจช่างด้วยนะครับเจ้าของรถต้องมีเวลาให้ช่าง ช่างทุกคนต้องการทำงานให้จบทั้งนั้นไม่มีใครที่ว่าไม่อยากทำงานให้จบ ทีนี้คันนี้จะสำเร็จหรือไม่ก็อยู่ที่ทีมนี้นะครับทั้งหมดอ่าเชิญครับครูฝึกสอน
ครับ สวัสดีครับ ผมช่างหลิมครับ อู่ชลอดีเซลเพชรบูรณ์ครับผม
ครับ
ครับ วันนี้ก็มา สงขลานะครับ อ่า เวอร์ซุดนะครับ ก็
อ่า
ทำวันนี้ก็มีอ่าไททันนะครับที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ
ครับ คิดว่าจบไหม
ครับ ก็ต้องลองดูก่อนครับกำลังดูดไฟล์นะครับ
ต้องลองดูนะครับ นี่นะครับทีมช่างเขามองดูแล้ว
ครับ
เขาบอกต้องลองดูก่อนแล้วอีกเรื่องหนึ่งปั๊มของ ซี เอ็กซ์ ห้า
ครับ
จบหรือยังครับ
ซี เอ็กซ์ ห้า ก็ปั๊มดีแล้วครับ แต่ว่าวาล์ว leak อ่าซึ่งมีเศษเหล็กอ่าไปอุดตันในกรองฟิลเตอร์ครับผม
ว่าเลย ครับ
ก็เลยทำให้สตาร์ทเร่งไม่ได้ครับ
แล้วตอนนี้ทำไง
ตอนนี้ก็ต้มแล้วครับ ต้มอุลตราโซนิกสะอาดแล้ว เหลือแต่ประกอบครับ แล้วลอง test ดูครับผม
อ๋อ ต้มนี่ต้มแบบมาม่าป่ะ
<laughs> ต้มด้วยหม้ออุลตราโซนิกครับ
ว้าวครับ
ครับ
ผมนึกว่าต้มมาม่าใส่ไข่
<laughs>
ก็คิดว่าพรุ่งนี้ติดได้ไหมหรือวันนี้ติดได้
ติดติดวันนี้แหละครับ วันนี้แหละครับวันนี้นะครับสำเร็จแน่นอน
วันนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวคอยติดตามเราจะบันทึกเทปให้ดูนะครับเอาท่านที่สามครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก่อนอาจารย์เบนซ์เลย
สวัสดีครับผม อู่โดนัทเซอร์วิสนะครับ ก็เดินทางมาเข้าร่วมโครงการ
ครับ
ลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ที่นี่สงขลานะครับ
ครับ
ที่อู่ เวอร์ซูสบอสเซอร์วิสนะครับ
ครับ
ก็มารวมรวมทีมกันนะครับ มาจัด โครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมครับผม
ครับเดี๋ยวขอถามหน่อย วันนี้อาจารย์ปิ๊กที่พาไปเลี้ยงที่เกาะยอเป็นไงอาหารบรรยากาศ
ครับ อาหารอาหาร เอาห้าดาวดีกว่า <laughs> อร่อยครับอาหารอร่อย อร่อยครับ
บรรยากาศเป็นไงฮะ
บรรยากาศก็ดีนะครับ พอดีก็เสียดายนะอาจารย์ปิ๊กแก
อืม
อยู่ที่ภูเก็ตอยู่
ครับ
กำลังเดินทางมานะครับ
รู้สึกว่าจะกินไม่หมดด้วยใช่ไหม
ก็ กินได้หมดครับ
อาจารย์ปิ๊ก
เพราะว่า
อาจารย์ปิ๊กเนี่ยสั่งทีหลังสั่งน้อยๆนะตอนนี้สั่งเยอะไป
สั่งมาสั่งมา สั่งมาเยอะเกินไป
สั่งเยอะเกินไป
ครับผม
ครับอ้าวเชิญอาจารย์เบนครับนี่คือครูฝึกสอนเกียวโต้นะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ อ่าผมช่างเบนซ์นะครับ
อาจารย์ประภาสอาจารย์ตีแล้วก็อาจารย์สมัยอาจารย์ออสจะเข้าทีมโมโต้เหมือนกันอ่าเชิญครับอาจารย์เบน
อ่าอู่เบนซ์ออโต้เซอร์วิสนะครับ ครับวันนี้ก็ มาที่สงขลานะครับ เพื่อมา แลกเปลี่ยนความรู้ กับอาจารย์ทางภาคใต้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกียร์ออโต้นะครับ
คิดว่าจบไหมมิตซูคันนี้
มิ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 ซูคะแนนครับ
เกียวโตมิตซู
อ๋อ
ของวันนี้พิเศษเคสพิเศษ
ก็ ก็น่าจะจบนะครับ พอดีให้อาจารย์เขารื้อใหม่อยู่เขา อ่าประกอบไม่ไม่ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่นะครับ
อ่า เดี๋ยวรื้อใหม่แล้วเดี๋ยวเราบันทึกให้ดูนะครับ
ได้ครับผมครับ
ครับอ้าวต่อครับฝั่งนี้ นี่เลยจากโคราช
จำสีก่อนเลย
<coughs> เดี๋ยวอาจารย์เด่นคนสุดท้ายโคราชว่าไงครับโคราช
ครับ ผมช่างตีครับอูตี
เปิดเปิดเปิดแมสหน่อยเห็นหน้าอ่า
อูตีการช่างครับมาจากโคราชครับ
ครับ วันนี้มาคนเดียวนะได้ข่าว
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว
ครับ
แน่ใจนะ ตัวใครตัวมันนะ
ครับผม
<laughs> เอาอาจารย์วิรพัฒน์ก่อนนี่เป็นครูฝึกสอนของแอร์นะครับครูอาจารย์เป็นหนึ่งแล้วก็อาจารย์อัด
สวัสดีครับผมช่างเอก เจ้าของอู่วิรพัฒน์แอร์โคราชครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมโครงการสัญจรลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ Versus Boss Car Service ที่สงขลาครับ เราก็จะมาร่วมแก้ไขปัญหารถที่ ทุกทุกทุกอู่อยากให้จบ แต่มันไม่มีเวลาที่จะให้จบอ่ะอันนี้เราจะมาช่วยกันนะครับ ดูที่ว่ารถคันนี้จะติดไหม
ครับผม
ต้องลองดูครับ
ครับอ่าเชิญอาจารย์ออดครับ นี่คือครูฝึกสอนครับเดี๋ยวเราไม่ว่าก็เรียกว่า ไอ้ไอ้สีอย่างนี้กับผมอาจารย์เด่นก็เรียกว่าผู้รับใช้ เป็นบ่อยนะฮะ ส่วนสีนี้ก็คือคณะกรรมการและครูฝึกสอน รู้สึกว่าบ่อยเนี่ยอาจารย์เบนก็บ่อยอาจารย์มาบ้านเป็นบ่อย <laughs> อ้าวเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่าช่างออสครับอู่หกสิบแปดสวิตจากนนทบุรีนะครับ วันนี้อ่ามาแลกเปลี่ยนความรู้ในทีมช่างภาคใต้นะครับผมที่อู่นะครับ Versus Boss Car Service ของอาจารย์ป้องนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องครับจะแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันได้บ้าง แต่วันนี้เรามาดูไอ้ตัวไททันนี้ก่อนครับ ว่าจะติดหรือไม่
ไททันแล้วก็ประกอบเกียร์แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้าวันนี้สามคัน
ใช่ครับ ครับครับผมครับครับ
แล้วคันที่สี่เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันไฮไลท์
อ่าครับ <laughs> โอเค
อ่า
ครับ
เชฟครูดที่ที่น้องหนูไปทำวีรกรรมไว้ครับตอนนี้กำลังไล่ความชื้นอยู่ ท่านสุดท้ายนะมาใกล้ที่สุดเลยนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าเสี่ยวเออนะครับคนนี้เหมือนกับผมเป็นเสี่ยวเออสีนี้นะจำไว้นะ อยากจะรู้อะไรก็ถามสีนี้แล้วกัน อาจารย์เด่นนั้นมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วขับรถมาคนเดียวด้วย อ้าวเชิญครับอาจารย์เด่นแนะนำตัวเอง
สวัสดีครับผมผมช่างเด่นนะครับสินสวัสดิ์เซอร์วิสจากเชียงรายนะครับผมวันนี้ก็ยินดีนะครับที่ได้มาร่วมงาน Versus Boss Car Service นะครับที่สงขลาอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เดินมาใต้ นะครับ ก็เดินทางมาคนเดียวนะครับผมแล้วก็จะมาร่วมกับทีมช่างอาจารย์ช่างอีกหลายๆคนนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับช่างทางภาคใต้นะครับแล้วก็จะมาร่วมกันในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับงานซ่อมงานบริการต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในส่วนของทีมช่างนะครับผม
จบไหมครับไททันคันนี้
คิดว่าจบครับ
คิดว่าอ่าเนี่ยนะครับเห็นไหม
อ่าพอคิดว่าจบครับผมอ่า คิดว่าจบแน่นอน
ช่างเก่งๆก็จะบอกว่า
อ่า
ต้องลองดูหรือ คิดว่าจบอย่างนี้ครับ อาจารย์เด่นเป็นโฆษกพรรคนะครับ โฆษกพรรคของรวมช่างด้วยใจ และว่าที่ ประธาน ชมรมล้านนา
โอ้โหยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ว่าที่นั่น <laughs> เดี๋ยวจะมอบหน้าที่ให้กับอาจารย์เด่นอาจารย์ออสไปเก็บภาพอินเสิร์ตในการทำงาน เราจะตัดเป็นท่อนๆให้นะครับ เพื่อ ไม่เสียเวลาในการรับชมพร้อมกับ การประกอบเกียร์ออโต้ของทีมอาจารย์เบนซ์อีกหนึ่งทีม ครับเดี๋ยวตามมาครับ